คือเรื่องนวัตกรรมเรื่องอะไรใหม่ๆที่ ทรงทำให้ดูเนี่ยก็ทรงบอกกับพวกเรา ให้กำลังใจเสมอว่าทำตัวอย่างของความสำเร็จไปเรื่อยๆเถอะ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนั่นแหละกว่าคนก็จะมาเห็นมาจะมาเข้าใจ และเขาก็จะเอาไปเป็นประโยชน์โดยเฉพาะเมื่อเขาถึงทางตันแล้วเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้า มันก็จะเป็นตัวอย่างมันก็จะเป็นที่พึ่งให้ชาวบ้านได้ใครที่ทำใหม่ๆเนี่ยมักจะเจอ คน มองด้วยหางตาหาว่าเพี้ยน แล้วก็มักจะต่อต้านสุดท้ายก็เริ่มจำนนเพราะอะไรก็ได้พึ่งจริงๆอ่ะก็จำนนจำนน หลายคนพอทำอดทนไปจนถึงที่สุดก็จะได้รับการยอมรับยิ่งแนวโน้มโลกกำลังวิกฤตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องนี้เนี่ยโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะเป็นที่พึ่งให้กับคนได้ ก็ลองมาศึกษากันดูก่อน
จากศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม วิกฤตน้ำของไทยจะถูกแก้ไขได้ด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในรูปแบบของโคก หนอง นา
แบกชีวิตเข้าเมืองมาครึ่งชีวิต ติดตามฝันมาไกลได้เพียงครึ่งทาง ยังไม่ได้ดังใจ สิ่งที่ใจวาดหวังหนทางช่างไกลแสนไกล ทำปานนี้ก็ยังคงได้แค่นี้ สิ่งที่คิดว่าดีไม่ดีเหมือนใจ ใจของฉัน มันเจ็บ เจ็บที่ฉันต้องจ่ายขอเอาชีวิตกลับไปใช้ที่บ้านเรา กลับบ้านเราดีกว่า อาจได้เสียพอกัน แต่ในเมืองสวรรค์ มันเหงากว่าเหงา เปลืองเหงื่อเปลืองใจเปลืองน้ำตา คว้าได้แค่มือเปล่าเก็บกระเป๋า กลับคืนบ้านเรา ดีกว่า อย่างน้อยๆก็ยังได้คอยดูแล พ่อกับแม่ที่แก่แก่เท่าชรา แรงที่เหลือเป็นทุน ทุ่มเทพลิกพื้นนา เลิกงมงายฝันบ้ากลับไปหา เธอ